สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับในสัปดาห์นี้ผมและทีมงานพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทุ่งนาของจังหวัดพัทลุงครับซึ่งมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาทีเดียวนะครับสำหรับจังหวัดพัทลุงแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของหัวเมืองปากใต้ที่สำคัญนะครับที่นี่มีทรัพยากรมากมายที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายเป็นอย่างยิ่งครับมีทั้งหุบเขาลำเนาไพรมีท้องทะเลมีพื้นที่ราบกว้างขวางมีแร่ธาตุเหมาะแก่การปลูกข้าวครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีวิถีวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งครับสะท้อนให้เห็นได้เป็นอย่างดีจากคำขวัญของเมืองพัทลุงที่ว่าเมืองโนราอู่ข้าวพร้าวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อน
ชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงเรามาจนเป็นหนุ่มสาวยันจนเราเฒ่าแก่ชรา แต่เหตุไฉน ชาวนาไทยอาบจนเรื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม
สำหรับการทำนาในสมัยก่อนนั้นนะครับเกษตรกรก็จะแบ่งผืนนาออกเป็นผืนๆหรือที่ชาวปากใต้เรียกว่าแบ่งออกเป็นบิ่งๆครับ แล้วก็จะมีการไถพรวนดินเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกข้าวนะครับแรงงานที่ใช้ก็จะใช้แรงงานวัวหรือแรงงานควายหลังจากนั้นเมื่อผืนนาเตรียมพร้อมเรียบร้อยก็จะมีการหว่านและก็ปลูกข้าวเมื่อข้าวสุกเต็มที่นะครับเกษตรกรก็จะมาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวจะเห็นว่าวิถีเกษตรในสมัยก่อนนั้นการทำนาจะไม่มีเครื่องจักรหรือเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆนะครับเป็นการทำนาที่พึ่งพาวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมเราจึงเห็นว่าในยุคปัจจุบันคือยุคของการเปลี่ยนผ่านจากวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่วิถีเกษตรยุคใหม่หรือเรียกว่าการเกษตรกรรมในเชิงพาณิชย์ครับ ในช่วง 4-5 ทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับคลื่นอารยธรรมตะวันตกที่ถาโถมเข้ามา คนไทยรับรู้และซึมซับความก้าวหน้าของสังคมโลกจากเทคโนโลยีข่าวสารที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยยิ่งนัก เราได้เห็นระบอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่ล่มสลายพ่ายแพ้ต่อระบอบประชาธิปไตยแบบทุนนิยม และแนวคิดที่ว่าผลประโยชน์ของชาติย่อมอยู่เหนือลัทธิและอุดมการณ์ใดๆ เราเห็นเมืองไทยของเราค่อยๆเติบโต พลิกผันจากสังคมเกษตรเพื่อกินเองใช้เอง พัฒนาไปสู่การปลูกเพื่อการค้าและการส่งออก และมีแนวโน้มจะกลายเป็นสังคมเกษตรกึ่งอุตสาหกรรมในอนาคต อิทธิพลจากการศึกษาตามแนวตะวันตก และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ส่งผลให้ผู้คนและวัฒนธรรมท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สังคมเครือญาติที่เคยร่วมแรงแบ่งปัน เปลี่ยนเป็นสังคมต่างกลุ่มต่างอาชีพและการซื้อขาย ผลผลิตจากการเกษตรและงานฝีมือที่ต้องอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่น กลับเป็นผลผลิตแบบต้องพึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วย การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสตะวันตก สิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือวิถีของเกษตรกรรมของคนไทย ซึ่งเดิมนั้นไทยเราทำเกษตรกรรมแบบผสมผสาน แต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นการเกษตรเชิงเดี่ยว หรือการเกษตรเพื่อการส่งออกนั่นเองนะครับ แม้การเกษตรเชิงเดี่ยวจะได้ผลผลิตคราวละมากๆ แต่ก็สร้างปัญหาให้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของทุนรอน หรือแม้แต่ราคาผลผลิตตกต่ำ ผลผลิตอาจจะล้นตลาด และผลผลิตเหล่านี้จะต้องป้อนเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม ก็ทำให้ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง และต้องพึ่งพากลไกตลาดครับ เกษตรกรเองก็อาจจะเกิดปัญหาไม่รู้เท่าทัน และเกิดปัญหาการเอารัดเอาเปรียบขึ้นได้ครับ กินข้าวเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินปลาเป็นอาหาร กินของหวานคือผลไม้ตามฤดูกาล เป็นการดำรงวิถีชีวิตในการบริโภคอาหารของคนไทยในอดีต งานสืบโยชน์สาวย่าน ข้าวเมืองลุง ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 15 ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็เพื่อรณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของพัทลุง พร้อมกันนี้ก็ได้มีการฟื้นฟูวัฒนธรรมเกี่ยวข้องกับข้าว และวิถีชีวิตชาวนา
จริงๆแล้วพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเนี่ย มันมีข้อพิเศษของมันแต่ละท้องถิ่นเพราะว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยจะเก็บพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศ ยกตัวอย่างว่าข้าวพื้นเมืองภาคใต้สมัยโบราณเนี่ย เขาจะมียกตัวอย่างนี่คอรวงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะยาวขึ้นมา เขาจะให้คอรวงยาวเพื่อใช้แกะในการเก็บเกี่ยว เพราะในการเก็บเกี่ยวเขาไม่ได้ใช้เคียวถามว่าทำไมคนภาคใต้ถึงต้องใช้แกะและคอรวงยาวเนี่ยเพราะต้องการหลบฝน เพราะไม่ว่าน้ำจะท่วมมันก็เก็บในน้ำได้สามารถเก็บเกี่ยวในน้ำได้หมดแล้วสามารถเอาเลียงเนี่ยกลับมาตากที่บ้านได้เพราะฉะนั้นมันทำเพื่อหลบฝน
ใบเขียวเรียวเป็นทางยาว ต้านทานต่อโรคแมลงได้ดี เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศทางภาคใต้นั้นนะครับ ก็คือคุณลักษณะพิเศษของสายพันธุ์ข้าวพื้นเมือง ที่ปัจจุบันชาวนาเริ่มนิยมหันมาเพาะปลูกและบริโภคกันมากขึ้น
ก
ท่านผู้มีเกียรติ
็ชนิดที่ปลูกตอนนี้ก็มีข้าวช่อขิงข้าวเล็บนกข้าวเข็มทอง
ทุกท่านทุกๆคณะนะครับวันนี้ เราชาวหมู่ที่ 15 ในฐานะเจ้าของบ้านีรู้สึก
แล้วก็ม ข้าว
มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติอันสูงส่งอันนี้
ขาว ข้าวช่อลุงสางแดง
นะครับ
ที่จริงมันมีอยู่ในพื้นที่แล้วนะไอ้พวกข้าวแล้วก็มันทนต่อโรค มันไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเราใช้แบบธรรมชาติพอได้อยู่ ทีนี้คิดว่าพันธุ์ข้าวเราเก็บได้เอง แล้วก็ มันเป็นพื้นฐานของบรรพบุรุษเราที่สืบทอดมาคิดว่าน่าจะรักษาไว้
ผมเสียดายที่ก่อนหน้านี้ข้าวพื้นเมืองเราจริงๆไม่ใช่400มันน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็มันหายไปเร็วกว่านี้มากมันหายไปเร็ว ในช่วงหนึ่งที่เราเข้ามาส่งเสริมแล้วให้เขาทำเอาไอ้ข้าวพันธุ์ลูกผสมใหม่ๆเข้ามา แล้วข้าวพื้นเมืองมันหายเก็บไว้ไม่ทันอ่ะ ไม่ยาก คุณนิพนธ์บอกว่าคุณอุดมอีก10 ปีเนี่ยเราจะถูกยวน ไล่ออกจากตลาดข้าวมาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ 10ปี
ในปัจจุบันนี้นะครับ
ตอนนี้เราแพ้ยวนข้าวขาว
มีสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองกว่า 400 สายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงก็คือข้าวสังหยด ข้าวพื้นเมืองภาคใต้ เป็นพันธุ์ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดในเขตเพาะปลูกเมืองพัทลุง ปัจจุบันนั้นนะครับได้ขยายไปเพาะปลูกในอีกหลายพื้นที่ เพราะเป็นข้าวพื้นเมืองที่ได้รับความนิยมในการบริโภค เนื่องจากเป็นข้าวที่ถูกขัดสีน้อย มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีขาวปนสีแดงจางๆ จนถึงสีแดงเข้ม อีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และสามารถนำข้าวสังหยดนี้นะครับ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ จึงทำให้เกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ หันมาปลูกข้าวพื้นเมืองกันมากขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ครับตัวสังหยดเนี่ยนอกจากที่ว่ามันมีประโยชน์ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นเฮลท์ฟู้ดตัวนี้แล้วเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยมันยังเป็นข้าวที่นิ่มอร่อย เพราะมีรสมันต่ำ
ระยะหลังเนี่ยปรากฏว่าข้าวพันธุ์ที่เขาผสม มันมีปัญหาเรื่อง แมลงบ้าง เรื่องของ โรคนะโรคแมลงอย่างเงี้ย ผลผลิตเนี่ยมันต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ทีนี้ ไอสภาพข้าวที่เราได้เนี่ยมันก็ปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีต้นทุนสูง แต่ถ้าเป็นข้าวพื้นบ้านเนี่ยมันของดั้งเดิมอยู่แล้วมันทนต่อโรค
หากจะเปรียบเทียบพฤติกรรมการบริโภคของคนในพื้นที่ ระหว่างข้าวพื้นเมืองกับข้าวสารถุงสำเร็จรูปแล้ว ก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นั้นนิยมบริโภคข้าวสารถุงสำเร็จรูปที่มีการขัดเมล็ดข้าวจนดูขาวสะอาดตา ซึ่งแตกต่างไปจากการสีข้าว การตำข้าวแบบโบราณ ที่เมล็ดข้าวอาจจะดูไม่สวยงาม แต่มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการ
คือคนใต้นะปัจจุบันนะถ้าถนนถูกตัดขาด1 อาทิตย์นี่อดข้าวครับ แต่ถ้าย้อนไปสัก15 ปีไม่อดครับ ทุกครัวเรือนเนี่ยจะมีข้าวหมดเลย ผมเองเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในวิทยาลัยเนี่ยผมยังทำนาปีหนึ่งก็เป็น20 ไร่ นะผมมีข้าวเก็บไว้ที่บ้านน้ำท่วมผม6 เดือนผมไม่อดอะนะครับ6 เดือนนี่ผมไม่อดทีนี้ถามว่าพอมันเป็นอย่างนี้ความมั่นคงทางอาหารนี่มันเปลี่ยนไปถามว่าทำไมเพราะว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งที่ทำนาเนี่ยต้องยอมรับว่า ข้าวเนี่ยทำแล้วมันได้กำไรน้อย จริงๆแล้วมัน ไม่พอจะเลี้ยงครอบครัวหรือให้ลูกไปเรียนศึกษาทำก็ได้รับการศึกษาได้เพราะฉะนั้นทางใต้ก็เลยกำลังเปลี่ยนนาข้าวไปเป็นสวนยางบ้างสวนปาล์มบ้างซึ่งเราไปต่อต้านมากก็ไม่ได้แต่วิธีการต้องให้เกษตรกรเข้าใจให้ได้ว่า ทำอย่างไรถึงจะมีทั้งสวนและมีทั้งนาครบถ้วนสมบูรณ์ในตัวเพราะแม้นความมั่นคงทางอาหารไม่มีเราไม่สามารถที่จะกินปาล์มแทนข้าวหรือยางพารายิ่งกินแทนข้าวไม่ได้เลยมันจะเป็นอย่างนี้
พฤติกรรมของทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนี้นะครับ ก็ส่งผลอย่างยิ่งต่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศไทยในปัจจุบัน
คุณผู้ชมครับในระยะเวลาที่ผ่านมานั้นหน่วยงานทางภาครัฐพยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับและก็พบในภายหลังว่าเป็นปัญหาอย่างมากต่อเกษตรกรเนื่องจากว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้น ซึ่งเรียกว่าเป็นความยากจนซ้ำซากทีเดียวครับ องค์กรภาคเอกชนจึงมองว่าวิธีการหนึ่งที่จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนนั้น คือการส่งเสริมเกษตรกรรมแบบทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ โดยสามารถที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร และทำให้เกษตรกรสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อีกด้วยครับ ในช่วงนี้ผมมีโอกาสที่จะพูดคุยกับผู้ประสานงานเครือข่ายเกษตรกรรมภาคใต้นะครับ คุณเอกชัยอิสระทะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าจะถามถึงการเกษตรแบบทางเลือกนะครับมีจุดเริ่มต้นมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับ อ๋อครับ โดยรวมเวลาเราพูดถึงเกษตรกรรมทางเลือกนี่นะฮะ
ครับ
ก็คือว่าโจทย์ความปัญหาเดิมเนี่ยก็อยู่ที่ระบบการเกษตรของบ้านเรา
ครับ
ซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ยจะเป็นระบบการเกษตรแบบธรรมชาติใช่ไหมฮะเกษตรธรรมชาติเกษตรดั้งเดิม
อืม ครับ
แล้วก็ยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงณประมาณปี 2500 กว่าๆถ้าเรานับได้ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งต่อมาก็พัฒนามาเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
ฉบับต่างๆที่ผ่านมา ตัวแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยมันได้ถูกออกแบบแล้วก็เขียนขึ้นภายใต้กรอบคิด ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางตะวันตกนะฮะหรือว่าประเทศอเมริกาเนี่ย ได้เป็นผู้สนับสนุนเข้ามาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าด้วยวิถีการผลิต
ครับ
การเกษตรเพื่อจะทำให้เกิดเชิงปริมาณที่มาก
อืม
นะครับ เพราะระบบการเกษตรแบบนั้นเนี่ยก็เลยออกแบบและถูกเรียนรู้มาให้เป็นพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ต้องปรับพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นพืชเชิงเดี่ยวเข้าไว้
ครับ
นะครับอย่างในภาคใต้เราเนี่ยถ้าเราเห็นตั้งแต่ เขามาจนจดทะเลเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่ามีลักษณะของสวนดั้งเดิมที่เป็นสวนสมลม สวนพ่อเฒ่าหรือถ้าไปทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นสวนดูส่ง
ครับ
นะฮะซึ่งลักษณะแบบนี้ก็เป็นสวนผสมผสาน
อืม
บวกกับพื้นที่นาเนี่ยดั้งเดิมก็จะมีเป็นพื้นที่ที่เป็นโคก
ครับ
คือไม่ได้ปรับราบเรียบเสมอกันมาหมดแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นบิ่งใหญ่ๆนะฮะนาก็จะเป็นนาเล็กๆแล้วมีโคกมีไม้ป่ามีอาหาร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นวิถีอย่างนี้เนี่ยทั้งหมดก็คือฐานเพื่อการอาหาร
ครับ
การกิน
ครับ
และการอยู่รอดใช่ไหมฮะแต่เมื่อระบบเศรษฐกิจมันเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนแผนพัฒนาเศรษฐกิจมา
ครับ
เพราะแนวโน้มก็นำไปสู่การทำมาหากินที่ผลิตได้แล้วแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราและไปซื้อข้าวของมาจับจ่าย
ครับ
ซึ่งวิถีแบบนี้เนี่ยมันนำไปสู่ปัญหา 2-3 อย่างนะฮะ เราเห็นว่าปัญหาภาคการเกษตรที่เป็นไปก็คือว่า 1 เรื่องของระบบ ของตลาด ระบบตลาดถูกมาชี้นำมากกว่าระบบการผลิตที่จะผลิตเพื่อกิน เพื่อใช้ นะครับเพราะระบบเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยระบบการผลิตเพื่อตลาดเนี่ยถูกจำกัดอย่างเราเห็นพื้นที่เขตนี้เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่นา
ครับ
นะครับ ข้าวซึ่งดั้งเดิมเนี่ยมีข้าวพันธุ์พื้นบ้าน
อืม
ภาคใต้อย่างน้อยก็ 200-300 ชนิด
ครับ
นะครับแล้วก็มันได้ถูกหายไปด้วยระบบวิถีการตลาดเพราะว่า
อืม
ตลาดที่เป็นแหล่งค้าขายเนี่ยกำหนดไม่ซื้อพันธุ์ข้าวอะไร
ครับ
ซื้อพันธุ์ข้าวอะไรเพราะฉะนั้นพันธุ์ข้าวพื้นบ้านหลายชนิดก็ถูกลดจำนวนลง
อืม
มาผลิตเพื่อจำหน่ายอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็พันธุ์ข้าวที่ได้ก็ถูกแปลเปลี่ยนเป็นพันธุ์ข้าวที่มีการวิจัยแล้วก็เป็นพันธุ์ข้าวที่มีการส่งเสริมโดยภาครัฐนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งโดยรวมก็จะพัฒนาพันธุ์ให้ไปสอดคล้องกับระบบการผลิตและการตลาด ซึ่งดั้งเดิมแบบวิถีดั้งเดิมก็จะหดหายไปพันธุ์ข้าวดั้งเดิมก็หายไป
ครับ พันธุ์ข้าวหลายสายพันธุ์ที่เป็นของท้องถิ่นเนี่ยหายไป
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังมีความพยายามในการรวบรวมเพื่อให้กลับคืนมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับให้มันกลับมาเหมือนเดิม
เราพบเห็นอย่างพันธุ์ข้าวที่มันหายไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
แหล่งที่มีการรวบรวมพันธุ์ข้าวเนี่ยเราพบว่ามี ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวซึ่งก็จะมีเป็นที่เก็บสะสมและก็พัฒนาพันธุ์ข้าวอยู่
ครับ
เราก็ไปขอพันธุ์ข้าวนี้เหล่านี้เนี่ยฮะ
อืม
คือความเชื่อของพวกเราคิดว่าพันธุ์ข้าวที่จะอยู่ต่อเนี่ยต้องอยู่ที่เกษตรกร
อืม
และเกษตรกรต้องเก็บและรักษาและพัฒนาพันธุ์ได้
ครับ
วิธีการเราก็ไปขอฮะขอมาได้นิดๆหน่อยๆจากศูนย์เก็บรักษาพันธุ์ข้าวที่กรุงเทพนะครับที่ปทุมธานีก็ได้มา5เม็ด10
ครับ
เม็ดก็เอามาเพาะขยายแล้วก็กระจายพันธุ์ต่อ นะนี่คือวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไปตามขอตามชาวบ้านที่มี
อืม ครับ
นะพอไปสำรวจเจอว่าที่ไหนมีก็ขอกันมาแล้วก็กระจายพันธุ์แล้วก็มาพัฒนาพันธุ์กันต่อ
ครับ
ครับ
ทีนี้เกษตรกรแบบเชิงเดี่ยวที่มีมานานแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
สร้างปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยบ้างครับ
เราพบว่ารูปแบบการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยสิ่งที่เกิดปัญหาให้กับเกษตรกรไทยก็มีอยู่
ครับ
2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนี่ก็คือว่าเกษตรเชิงเดี่ยวมักจะนำไปสู่การ ผูกขาด
อืม
นะฮะเราพบว่าอาทิเช่นเวลาพูดถึงพืชเชิงเดี่ยวในระบบอย่างภาคใต้เราเห็นก็จะมีเรื่องสวนยาง
ครับ
สวนปาล์ม
อืม
ใช่ไหมครับ ยุคสุดท้ายจนถึงตอนนี้เนี่ยก็จะพบว่าพันธุ์ยางเนี่ยก็ได้เกษตรกรมักจะไม่ค่อยสามารถเก็บรักษาพันธุ์เองได้
อืม
แล้วก็พัฒนาพันธุ์เองได้ต้องซื้อ
ครับ
อันนี้เป็นพืชชนิดใหญ่ใช่ไหมพืชเชิงเดี่ยวอย่างอื่นแม้กระทั่งเป็นพริกเป็นผักเป็นอะไรก็แล้วแต่ ปัจจุบันเนี่ยนำไปสู่การผูกขาดพันธุกรรมเกือบทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์เรื่องของพันธุกรรมจึงเป็นเส้นทางเส้นแรกที่จะนำไปสู่การผูกขาดในระบบต่อไปนะฮะเพราะถ้าคุณใช้พันธุ์แบบนี้
ครับ
ก็จะต้องใช้ ปุ๋ยใช้ยาเคมีอย่างนี้ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยตอนนี้ถ้าเราพบในตลาดไม่ว่าจะเป็นไก่
อืม ครับ
เป็นหมูเป็นกุ้งใช่ไหมฮะก็ถูกผูกขาดโดยบริษัทใหญ่ๆไม่กี่บริษัท เพราะพันธุกรรมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะนำไปสู่การผูกขาดในระบบตลาดซึ่งนี้เป็นปัญหาของระบบพืชเชิงเดี่ยวเท่าที่เราพบนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนที่2เนี่ยเราพบว่า ตัวพืชเชิงเดี่ยวในระบบที่เป็นเนี่ยนอกจากการผูกขาดในระบบแล้วเนี่ยเกษตรกรเองมักจะพึ่งตัวเองไม่ได้
อืม
พึ่งตัวเองไม่ได้ในความหมายนี่คือตัวพืชเชิงเดี่ยวเกษตรกรมักจะเก็บรักษาพันธุ์
ครับ
ไม่ได้นะฮะนี่จะยกตัวอย่างตอนนี้ที่เห็นชัดๆกันพวกข้าวโพดพื้นบ้านเนี่ยแทบจะหายไปแล้วก็เป็นข้าวโพดที่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับเรื่องราคาก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม
แทบที่จะเหมือนกับเก็บรักษาพันธุ์เองก็เอามาปลูกอีกไม่ได้เพราะเป็นข้าวโพดเขาเรียกว่าเป็นข้าวโพดไฮบริดคือเป็นข้าวโพดที่ ที่เราเอามาปลูกก็ขึ้นต้นนะครับแต่ว่ามันออกผลผลิตได้ไม่มาก
ครับ อืม
เพราะแบบนี้เนี่ยอันนี้คือรูปแบบของการผูกขาดรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ของภายใต้ระบบเกษตรซึ่งถ้าคุณใช้พันธุ์นี้คุณก็ต้องใช้ปุ๋ย แบบนี้ตามสูตรที่เขาคำนวณมา
ครับ
มันเป็นการผูกโยงแล้วก็ผูกขาดในระบบทั้งหมดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พันธุ์นะฮะพันธุ์ปั๊บก็มีปุ๋ย
อืมครับ ครับ
มียามีสารเคมีมียาสารกำจัดศัตรูพืชอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นมาปลูกเองไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
อันนี้คือกระบวนการขั้นตอนที่เห็นระบบการผูกขาดอย่างเป็นกระบวนการ
ครับ
แล้วก็ถูกตลาดเป็นตัวกำหนด
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบหนึ่งที่เราเห็นว่าการมีพืชเชิงเดี่ยวภายใต้ระบบทุนของตลาดเนี่ย
ครับ
มันเลยเป็นปัญหาทำให้เกษตรกรพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะว่าตัวเองต้องซื้อพันธุ์ใหม่ทุกครั้งต้องซื้อปุ๋ย
ครับ
หากค่าแรงเบ็ดเสร็จจนเสร็จแล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไร
อืม
นะระบบแบบนี้เลยเป็นระบบที่เราคิดว่านำไปสู่การทำให้เกษตรกรไม่สามารถพึ่งตัวเองได้
ครับ
สำหรับจริงๆกรณีที่น่ากลัวสำหรับพื้นที่นาของบ้านเราในภาคใต้เนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เราเห็นว่า มีทั้งพื้นที่ที่เป็นสวนยางนะครับ
ครับ
ซึ่ง ยางและก็ปาล์ม กับการพื้นที่นาเนี่ยมันมีระบบการจัดการน้ำที่ต่างกัน
อืม
เพราะความต้องการในการได้น้ำกับไม่ต้องการน้ำเนี่ย
ครับ
มันสวนทางกันฮะ
ครับ
เพราะเราพบว่าพื้นที่นาหลายที่ที่เริ่มมีการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการทำสวนยาง ลงไปในนาหรือไม่ก็ทำสวนปาล์มลงไปในนาเนี่ย ในที่ทุ่งนั้นเนี่ย ก็จะมีปัญหาในระบบการจัดการน้ำโดยรวมและก็นำไปสู่การ หมดไปของพื้นที่นานะฮะเพราะในระยะยาวเนี่ยพอเราพบว่าเกษตรกรหลายท่านที่เคยทำนาไว้ แล้วถูกปรับเปลี่ยนระบบการจัดการน้ำเนี่ยก็เป็นปัญหามากขึ้นก็เลยทำให้เกิดการที่ต้องปรับเปลี่ยนระบบการทำนา
ครับ
กลายเป็นสวนยางหรือสวนปาล์มด้วย
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ดินพอเปลี่ยนมือจากรุ่นพ่อแม่มา
ครับ
หลายคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับก็ปรับเปลี่ยนการทำจากการทำนาเดิมมาเป็นสวนยางสวนปาล์มซึ่ง ระบบนี้นี่ผมคิดว่าจะมีปัญหาต่อการพึ่งตัวเองในด้านอาหารในระยะยาว
เป็นปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหาร
ใช่ครับความมั่นคงทางอาหารเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงภาคใต้เกือบทั้ง14จังหวัดเนี่ยเราพบว่า มากกว่าครึ่งที่ไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ในทางด้านฐานอาหาร
ครับ
โดยเฉพาะข้าวนะฮะ
ครับ
อาจจะมีเฉพาะพัทลุงที่มีปริมาณข้าวเยอะ
ครับ
สูงที่สุด ถัดจากพัทลุงก็จะมีนครหรือไม่ก็สงขลาบางส่วนที่ยังพอมี
อืม
แต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆผมคิดว่าปริมาณ การพึ่งตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้น
ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราพบว่าน้ำท่วมที่กรุงเทพภาคกลาง
ครับ
เราก็เริ่มมีปัญหาแล้วว่าจะมีอาหารอย่างไรผักก็ไม่มีแล้วนะฮะ
ครับ
ผักเริ่มขาดตลาด
อืม
ข้าวก็เริ่มจะไม่พอ
ครับ
แล้วถ้าเกิดท่วมนานกว่านั้นหรือว่ามีการ เส้นทางตอนน้ำท่วมสุราษฎร์ เราก็เริ่มเห็นว่าตลาดแถวหาดใหญ่ ใต้จากสุราษฎร์ลงมาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ผมคิดว่าถ้าจะต้องคิดต่อไปในอนาคตเรื่องถามว่าความมั่นคงทางด้านอาหารของแต่ละพื้นที่ แต่ละตำบล แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดน่าจะต้องถูกเริ่มคุย
ครับ
ว่าแต่ละพื้นที่จะรักษาพื้นที่นา ข้าวว่าอย่างไง
ครับ
พื้นที่ผักอาหารอย่างไรเพื่อจะอยู่ให้รอดได้ท่ามกลางภัยพิบัติ เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคภัยพิบัติใช่ไหมครับ
ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเกษตรกรทางเลือกนะครับที่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะในยุคข้าวยากหมากแพงอย่างนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเอกชัยมากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
การทำการเกษตรแบบยั่งยืนจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของการผลิตที่ยั่งยืนด้วยนะครับ และก็จะต้องนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาสร้างความหลากหลายให้เกิดขึ้นในท้องไร่ท้องนาของตนเองเราจะมีความหลากหลายทางอาหารและความหลากหลายทางอาหารนี้เองจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงทางอาหารครับนี่จึงเป็นวิถีของความพอเพียงที่เรายืนอยู่บนพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและประเทศไทยก็จะยืนหยัดอยู่ได้แม้จะต้องเผชิญหน้ากับภาวะภัยพิบัติก็ตามครับนี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติชมและแนะนำรายการได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ำลงมืดแล้วเสียงแว่วมาแต่ไกล ก็เกิดกำเนิดกายเป็นเด็กชายที่เกิดมา ท้องฟ้าเป็นสีดำมืดค่ำในท้องนา กำเนิดเกิดมาพอลืมตาก็ยากจน ชาวนา ชาวนา หลังสู่ฟ้าเอาหน้าลงสู่ดิน ชาวนา ชาวนา กำเนิดเกิดมาพอลืมตาก็ยากจน วิ่งเล่นตามท้องนาประสาเด็กเลี้ยงควาย รอยตีนที่ก้าวไปเหมือนตีนควายที่ก้าวเดิน ฝุ่นฟุ้งข้างกองฟางไม่เห็นทางจะก้าวเดิน ผู้คนเขามางเมินเขาสรรเสริญเพื่อเอาใจ ชาวนา ชาวนา